ก่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือว่า GBC ที่จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 กันยายนนี้ ฝ่ายไทยก็ได้มีการหารือเตรียมวางแผนความพร้อม และพิจารณาร่างข้อตกลงเบื้องต้น โดยวันแรกครับเป็นการประชุมของคณะเลขานุการ GBC ไทยกัมพูชาครับเพื่อติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง 13 ข้อ ภายหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชา หรือว่า RBC นะครับในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 กองทัพภาคที่ 1 และกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด แล้วก็กองทัพเรือด้วยครับซึ่งมีการประชุมไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนในช่วงการประชุม 3 วันนี้ครับคือช่วงวันที่ 7 ถึง 9 กันยายนเนี่ยจะหารือให้ข้อสรุปที่ชัดเจน เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมใน 4 ประเด็นหลักครับ คือ 1 ครับความร่วมมือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในทุกพื้นที่ 2 ครับคือการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ 3 ครับเป็นการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน ซึ่งครอบคลุมบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว 4 ครับเป็นการกำหนดกรอบเวลาตอบสนองต่อการประท้วง เกี่ยวกับข้อพิพาทต่างๆ ที่มีการละเมิด MOU 2543 หรือว่าข้อตกลงต่างๆ ส่วนในวันที่ 10 กันยายนครับจะมีการร่วมลงนามข้อตกลงการประชุม GBC ระหว่างไทยและกัมพูชาต่อไปด้วยครับ